สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงหากท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปคุณแม่เป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะค่ะชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงปีหกเจ็ดจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรท่านจะได้ลงมือทำหรือไม่แล้วการเงินของท่านล่ะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเงินของท่านนี้หมุนแทบจะไม่ทันกันเลยทีเดียวรายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะแล้วปีหกหกท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะและสิ่งที่จะบอกต่อไปนี้นะคะจะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนฉะนั้นขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะชาวราศีเมถุนขอใช้คำว่าครั้งใหญ่นะคะเพราะจะเกิดเหตุไม่คาดฝันโดยเฉพาะด้านการเงินยิ่งชัดเจน งานจะขออภัยค่ะการงาน งานจะมีการเปลี่ยนแปลงชนิดที่ว่าท่านตั้งตัวแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวเช่นจู่ๆก็ตกงานกระทันหันหรือจู่ๆก็มีคำสั่งโยกย้ายย้ายด่วนโดยที่ท่านไม่เคยได้รู้มาก่อนย้ายส่วนย้ายฝ่ายย้ายแผนกหรือว่าย้ายไป ย้ายจากสาขาหนึ่งไปอยู่อีกสาขาหนึ่งย้ายจากหน่วยงานหนึ่งไปอยู่อีกหน่วยงานหนึ่งนะคะจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะแต่จะมีอีกลักษณะหนึ่งคือว่าท่านย้ายจากอีกบริษัทหนึ่งไปทำอีกบริษัทหนึ่ง เพื่อ โดยที่ว่าท่านสมัครใจและหาโอกาสที่จะโยกย้ายมานานแต่ไม่มีจังหวะและโอกาสปีหกเจ็ดท่านจะได้ย้ายบริษัทแน่นอนหรือตัดสินใจลาออกจากงานประจำ ไปทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำก็มีบางท่านจะมีการย้ายงานย้ายสายงานไปเลยก็มีนะคะท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่นะคะชาวราศีเมถุนซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนบางท่านจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆท่านจะมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านสนใจแบบจริงจัง บางท่าน จะมีการศึกษาเรียนรู้บางอย่างแบบ เพื่อที่ว่ามา เพิ่ม skill การทำงานของท่านเองหรือว่ามาปรับใช้ในงานที่ท่านทำบางท่านก็จะหันไปเป็นนายของตัวเองตัดสินใจทำธุรกิจหรือว่าค้าขายช่วงปีหกเจ็ดหลายท่านจะยุ่งมากขึ้น บางท่านทำงานหามรุ่งหามค่ำ จะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนที่ท่านสนิทและไว้ใจอาจจะเป็นคนในครอบครัวญาติสนิทหรือว่าคนสนิทบางท่านจะมีการตัดสินใจทำอาชีพเสริมควบคู่กับงานประจำที่ผ่านมาท่านไม่เคยคิดที่จะทำแต่จู่ๆก็มีเหตุการณ์มาพลิก มาพลิก ความคิดของท่านหรือว่ามากระตุ้นความคิดของท่านนะคะ คือพูดง่ายๆไม่อยากทำแต่อยู่ๆก็อยากทำเฉยเลย หรือบางท่านก็จะมีการนำงานประจำไปต่อยอด รับจ็อบ รับงานพิเศษ หลังจากที่ท่านว่างจากงานประจำ ลักษณะนี้ก็มีนะคะ บางท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม เพราะว่าหลายๆท่านมีความรู้ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และมีบางท่านก็มีความรู้ที่หลากหลาย ท่านจะค้นพบว่าตัวตัวเองมีความรู้อะไรบ้าง และชอบอะไรบ้าง ท่านจะตัดสินใจทำในสิ่งสิ่งนั้นในปี หกเจ็ด และจะทำให้ท่านดีขึ้น มีรายรับเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีจังหวะและโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจร้านค้า ข้อนี้ชัดเจนมาก หรือว่าบางท่านก็จะจับงานออนไลน์แบบจริงจัง บางท่านนะคะ ที่ผ่านมาทำงานออนไลน์เล่นๆ แต่ปีนี้ท่านจะทำแบบจริงจัง หรือบางท่านไม่เคยสัมผัสกับงานออนไลน์ท่านก็จะตัดสินใจกล้าที่จะออกนอกกรอบ กล้าที่จะนำตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์นะคะ มีโอกาสได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือโครงการโครงงานใหญ่ๆ ปี หกเจ็ด หากท่านตั้งใจที่จะเปลี่ยนงานย้ายงาน ท่านจะได้เปลี่ยน หากตั้งใจที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพื่อให้อนาคตท่านดีขึ้น ท่านก็จะได้ลงมือทำนะคะ คือพูดง่ายๆ คาดหวังสิ่งใดจะได้มา ซึ่งสิ่งสิ่งนั้น และขอย้ำนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ท่านเกิดการเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าท่านจะดีขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นอย่าได้กลัวการการเปลี่ยนแปลง แต่จงตั้งใจทำในสิ่งนั้นๆ ให้เต็มที่ หากตกงานก็ขอให้ท่านมีสติ และรีบสมัครงานหางานใหม่แล้วท่านจะได้งานนะคะ เพราะว่าความสำเร็จกำลังรอท่านอยู่นะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวแต่ขอเตือนนิดนึงนะคะ ชาวราศีเมถุนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หากท่านนะคะจะย้ายงานย้ายบริษัท อย่าเพิ่งลาออกจากที่เดิมนะคะ หากที่ใหม่ยังไม่มี ยังไม่มีการเซ็นหนังสือสัญญารับท่านเข้าทำงาน รับท่านเข้าสังกัด ท่านย้ายงานได้ แต่ต้องเซ็นหนังสือสัญญาว่าจ้าง รับท่านเข้าทำงานแล้วเท่านั้น ค่อยลาจากออกจากบริษัทเก่าห้ามลาออกจากบริษัทเดิม เพราะมีคนรับประกันว่ามาเลยได้งานแน่นอน หรือว่าย้ายมาเลยยังไงก็ได้ ห้ามเชื่อ จะต้องมีการเซ็นหนังสือสัญญา ตกลงรายละเอียด ข้อดีข้อเสียที่ท่านจะได้เรียบร้อยนะคะ คือพูดง่ายๆ ตกลงรายละเอียดชัดเจน เซ็นหนังสือสัญญาเป็นคนของเขาแล้ว ท่านค่อยลาออกจากบริษัทเดิม ปี หกเจ็ด เป็นปีที่ท่านจะสนุกกับการทำงานนะคะสำหรับท่านที่ชอบการเปลี่ยนงานหรือว่าชอบการเปลี่ยนแปลงชอบความท้าทาย เพราะท่านจะได้ทำอะไรที่หลากหลายมากขึ้น บางท่านจะได้ย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิม ดวงเปลี่ยนและดีขึ้นค่ะ งานก็ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามขอเน้นย้ำ ทั้งเรื่องการทำงานและเรื่องส่วนตัวเลยทีเดียว ขอย้ำว่าท่านจะได้ลงมือทำอย่างแน่นอน และท่านจะทำสำเร็จในปี หกเเจ็ด ปีนี้นะคะท่านมีดวงได้ในสิ่งที่ท่านอยากได้และท่านมีดวงการโยกย้ายด้วยนะคะหากไม่ใช่ย้ายงานก็อาจจะเป็นการย้ายที่อยู่อาศัยบางท่านย้ายงานแต่ ที่ทำงานไกลจากที่พักเหลือเกินท่านก็จะมีการตัดสินใจนะคะย้ายที่พักในเวลาเดียวกันหรือบางท่านย้ายจากห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ไปอยู่บ้านของตัวท่านเองเพราะในปีหกเจ็ดนะคะชาวราศีเมถุนดวงของท่านชัดเจนมากท่านมีดวงจะได้ทรัพย์สินเช่นได้รับมรดกตกทอดได้บ้านได้รถได้ขายบ้านได้ขายรถตั้งหากท่านตั้งใจที่จะขายบ้านขายรถท่านจะได้ทำในปีนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ท่านจะมีข่าวดีมีดวงได้ทรัพย์สิน บางท่านไม่เคยมี มีหนี้สินท่านก็จะมีหนี้แต่ว่าฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าจะเป็นหนี้สินที่ดีสำหรับท่านจะทำให้ท่านมีความมั่นคงต่อไปในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสได้รับการอนุมัติวงเงินการกู้ยืม จะมีสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นการเงินดีขึ้นรายรับเพิ่มขึ้นมีโอกาสได้รีโนเวทต่อเติมบ้านครั้งใหญ่นะคะจะได้บ้านใหม่มีสิ่งของราคาแพงๆเพิ่มเข้ามาในบ้านบางท่านไม่เคยมีที่ดินและตั้งใจว่าจะซื้อที่ดินท่านก็จะได้ซื้อค่ะโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นท่านท่านจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนจะได้รู้จักกับ connection เพิ่มขึ้นจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นบางท่านได้โยกย้ายไปไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนเลยทีเดียวนะคะการเงินดีขึ้นค่ะแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าเงินที่ท่านจะได้หลักๆนะคะชาวราศีเมถุนจะมาจากงานจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองคือพูดง่ายๆเหงื่อออกก่อนจึงจะได้เงินมานั่นเองค่ะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานดีเงินดีบางงานบางงานเงินดีมากด้วยนะคะปีหกหกงานบางงานเหนื่อยมากแต่การเงินก็ได้ไม่คุ้มค่าเหนื่อยแต่ปีหกเจ็ดเรียกได้ว่างานดีเงินต่อชิ้นก็ดีบางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางเช่นมีรายรับพิเศษจากงานพิเศษหากมีปีหกหกการเงินฝืดเคืองปีหกเจ็ดท่านจะดีขึ้นหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะมีโอกาสได้รับเงินก้อนด้วยนะคะ มีโอกาสได้รับเงินก้อนโตแต่จะเกิดจากความสามารถของตัวท่านเองเช่นขายบ้านขายที่ดินอสังหาสำเร็จ ปีนี้การเงินของท่านดีขึ้นนะคะชาวราศีเมถุนหายใจหายคอได้โล่งขึ้นหมุนเงินได้คล่องขึ้นฉะนั้นขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะเพราะหากท่านวางแผนการใช้เงินดีๆท่านจะมีเงินเหลือเก็บออมเล็กๆน้อยๆข้อดีค่ะอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเงินบางอย่างที่ท่านจ่ายออกไป ท่านก็จะได้ทรัพย์สินที่มีราคาแพงเข้ามาแทนนะคะ มีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินดีกว่าปีหกหก หนี้สินบางอย่างจะลดลงมีคนคอยช่วยเหลือ แต่ก็อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ ในช่วงปีหกเจ็ด ท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสีย หากท่านจะนำเงินไปลงทุนอะไรก็ตาม หากไม่มีความรู้ห้ามทำโดยเด็ดขาด อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย ให้มีวิจารณญาณในการรับฟัง อย่าโลภมาก อย่าใจใหญ่ ห้ามให้ใครกู้ยืมเงิน ห้ามเซ็นค้ำประกันให้กับใครโดยเด็ดขาด เพราะท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง หรือว่าโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทอง แม้แต่จะซื้อสิ่งของราคาแพงๆ ก็อย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไป อย่าเห็นแก่ของถูก ระวังจะได้สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน ขอให้ท่านมีสติให้มากๆ หากท่านจะนำเงินไปทำอะไรก็ตาม โดยเฉพาะเงินที่มีจำนวนมากๆ เพราะว่าท่านมีดวงเสียเงินก้อน เช่นถูกหลอกถูกโกง หรือว่าบางท่านก็ข้อนี้ดีหน่อย เสียเงินไปเป็นก้อน แต่ว่าได้ทรัพย์สินราคาแพงมาครอบครองนะคะ ค่ะขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้ท่านสมดังใจมุ่งมา่ปรารถนา ให้เจริญก้าวหน้า มีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยและปังปัง สวัสดีค่ะ